เฮ้ยเบื่อจังเลย จะไปไหนดีนะ ไม่มีอะไรทำเลยช่วงเนี้ย อ้าว ลืมไปได้ยังไงเนี่ย งานลอยกระทง Buengyitho ไงล่ะ
ลอยกระทงปีนี้ที่ Buengyitho เสียงหัวเราะโยกมันให้สุดตรงไฟระยิบระยับ น้ำระยิบระยับ คนยิ้มกันทั้งเมืองสุขล้นทุกหัวใจ
ขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ มาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2568 ณ บริเวณสำนักงานเทศบาลเมือง Buengyitho นะครับ พบกับกิจกรรมสนุกสนานมากมาย การประกวดกระทง การประกวดหนูน้อยนพมาศ ดนตรีสดสุดมัน การแสดงพลุดอกไม้ไฟสุดตระการตา และพิเศษสุด ลอยกระทงบนทุ่นลอยน้ำตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
แล้วที่พลาดไม่ได้เลยนะช็อปชิมชิลกับตลาดถนนคนเดิน Buengyitho ของอร่อยมากมาย
มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย และเติมเต็มความสุขไปด้วยกันลอยกระทงปีนี้ที่ Buengyitho